มาแล้วนะครับกับรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่ง Honda CRV โฉมใหม่คันนี้นะครับ นี่คือ Full Hybrid ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และเป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วย หากใครสนใจรถคันนี้ก็ห้ามพลาดคลิปนี้โดยเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านเราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับ นี่คือ Honda e:HEV นะครับเป็นรุ่น RS นะฮะรุ่นท็อปเลย Option เต็มนะครับ สีขาวหลังคาแก้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับผม คันนี้เป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ Full Option เลย เป็นระบบพลังงานทางเลือกไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ตอนเปิดตัวนะครับเคยขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ ONE ทู ออโต้ นะครับประหยัดได้ถึง สามแสน บาทเลยนะครับและคันนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับอุปกรณ์ครบรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนนะเป็นรถชนโชว์รูมยังขายอยู่เลยนะครับใครสนใจรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพสวยใหม่และน่าใช้งานมากๆ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆด้วยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยครับเรามาเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ Honda CRV คันนี้นะครับเป็นพลังงานทางเลือก e:HEV นั่นเองนะฮะรุ่น Top RS นะครับ Option เต็มนะฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็ไม่มีริ้วรอยนะครับเป็นสีขาวมุกทั้งคันนะฮะชุดแต่งรอบคันก็จะเป็น RS แบบนี้เลยนะกันชนด้านหน้านะครับกระจังหน้าเห็นไหมตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะครับแล้วก็ grille pod ของเขาเป็นสีดำเงาแบบนี้มีลวดลายแบบนี้เลยนะครับโลโก้ H Mark ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นโลโก้พลังงานทางเลือกของ Honda ครอบด้วยสีฟ้าแบบนี้นะครับก็คือเป็น HEV นั่นเองนะครับคันนี้นะครับมี base โลโก้คำว่า RS แล้วก็กันชนด้านหน้ากันชนด้านท้าย รวมถึงชุดแต่งต่างๆ เป็นรุ่นท็อปรุ่น RS เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับกันชนก็ไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วย รวมถึงมีไฟหน้าที่เป็นแบบ Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ LED และไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED เช่นเดียวกันครับกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมาให้ใช้งานด้วย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเลยนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นไซส์ใหญ่สุดด้วยนะราคานี้สภาพนี้นะครับถือว่าน่าใช้งานมาก มาชมต่อที่สภาพห้องเครื่องกันดีกว่าครับคันนี้นะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อยแล้วก็สภาพนี่คือสวยๆมาเลยนะครับเดิมทุกจุดนะเจ้าของนี่คือรักษาสภาพรถดีมากๆน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ sealer นี่เดิมทุกจุดเลยนะครับเป็นอาร์ตโอริงตัวสวยนะครับคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยร้าวหรือว่าไม่มีในส่วนของรอยน้ำมันเครื่องรั่วซึมเลยนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพความใหม่นะฮะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดพลังงานด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นใหม่นะครับบอกได้เลยว่ามีในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับหรือว่าเป็นไฮบริดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ไฮบริดตัวนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมากๆเลยนะครับเพราะว่าในโฉมก่อนหน้านี้ของ Honda CRV นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเบนซินนะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรแต่ว่าคันนี้นะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานร่วมกับเครื่องยนต์สันดาปนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้านั่นเองนะอัตราสิ้นเปลืองนะครับที่ทำได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะถือว่าประหยัดกว่ารุ่นก่อนหน้านี้มากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ E-CVT รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ด้วยนะครับการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อที่เน้นในเรื่องของการเกาะถนนความปลอดภัยนะสำหรับ Honda CRV คันนี้นะครับก็ยังมี warranty เหลืออยู่เลยนะครับถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนครับที่มีขนาดความจุอยู่ที่ หนึ่ง จุดศูนย์หก กิโลวัตต์ hour นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับมีความคุ้มครองจาก Honda นะครับถึง สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับใครที่ต้องการใช้งานแบบรถไฮบริดของ Honda ก็มั่นใจสบายใจได้เลยของเขานะครับมีในส่วนของ warranty ในเรื่องของแบตเตอรี่มาให้คุณได้ใช้งานด้วยครับเรามาดูในส่วนของสภาพล้อแม็กกันต่อนะครับล้อแม็กอลลอยเนี่ยเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วเต็มซุ้มล้อเลยนะครับแล้วก็ดอกยางเต็มสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับแก้มยางก็หนาด้วยนะซีรีส์ยางของเขาเป็น สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับแล้วก็ลายล้อแม็กนะครับเป็น ห้า ก้านคู่นะครับเป็นสี two-tone แบบนี้โครเมียมปัดเงาดำนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับสภาพซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับเจ้าของเดิมนะครับเขาเรียกว่าการใช้งานที่แบบน้อยมากๆนะครับสภาพสวยใหม่แบบนี้ถือว่าหายากแล้วก็น่าใช้งานมากด้วยครับในรุ่นนี้นะครับสำหรับ Honda CRV เขาไม่กัก Option เลยนะครับแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ที่น่าใช้งานแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับหลังคานะครับก็จะมี Panoramic Sunroof นะฮะในส่วนของตรงนี้มือจับประตูมีระบบ Key Smart Entry นะครับสามารถที่จะล็อกประตูหรือว่าปลดล็อกประตูเพียงแค่สอดมือเข้าไปก็ใช้งานได้แล้วนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมที่คิ้วขอบกระจกแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงานะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นรุ่น อาร์ เอส นะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะอยู่ที่กระจกมองข้าง ซึ่งเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับที่จะมีในส่วนของสีดำเงาแบบนี้นะครับสภาพด้านข้างสภาพหลังคาไม่มีริ้วรอยสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับมาต่อกันที่ด้านท้ายกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะครับรุ่นท็อป อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมีชุดแต่งต่างๆ ที่ตัดคิ้วขอบด้วยวัสดุที่เป็นสีดำเงานะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หลัง shark fin กระจกมองข้าง รวมถึงไฟท้ายก็มีด้านหน้าก็มีนะครับกระจังหน้าก็จะตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีดำเงานะครับอย่างคันนี้นะครับก็มีโลโก้ H Mark ด้านท้ายเนี่ยที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือเป็นพลังงานทางเลือกนะครับแล้วก็ base โลโก้คำว่า อาร์ เอส e:HEV นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับกันชนด้านท้ายเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส นะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วก็ปลายท่อคู่แบบนี้เลยนะคันนี้นะครับ Option นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ hands free นะครับซึ่งใครนะครับที่ถือของมาเยอะๆก็สามารถใช้ท่า kick sensor ได้ก็เปิดประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้าอัตโนมัติ แล้วก็มีในส่วนของสวิตช์เนี่ยสามารถปิดหรือว่าเปิดได้นะครับนอกจากนั้นนะครับสภาพด้านท้ายน็อตเดิมเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะครับ sealer นี่อยู่ครบเลยเดิมๆทุกจุดนะครับเบาะที่นั่งก็สภาพสวยนะครับแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากๆเลยนะเอาละครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ภายในตัวรถของ Honda CRV รุ่น e:HEV นะครับ อาร์ เอส นะฮะอันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น warranty ยังเหลืออยู่เลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือสภาพภายในนี่คือใหม่มากๆเลย เจ้าของเก่านะครับดูแลรักษาสภาพรถดีมากๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนด้วยนะครับคันนี้รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถมาตรวจสอบได้ที่ ONE ทู ออโต้ เลยนะ Option เด็ดๆเยอะมากนะครับในรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเอ่ยมีในส่วนของหลังคาที่เป็น Panoramic Sunroof นะฮะแล้วก็เครื่องเสียง Bose Surround Sound System หน้าจอตรงกลาง touch screen ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะครับสภาพเบาะภายในนะครับก็เป็นเบาะหนังรุ่น อาร์ เอส นะฮะก็คือเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดง ห้องโดยสารมีความกว้างมีความใหญ่นั่งสบายมากๆเลยนะครับสำหรับคอนโซลด้านหน้าของ Honda CRV รุ่นท็อปรุ่น RS คันนี้นะครับก็จะตกแต่งแบบแนวแบบสปอร์ตนะฮะใช้วัสดุสีดำเงาเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มีวัสดุ soft touch นะครับแล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าใหม่มากๆเพราะว่าสติ๊กเกอร์กันรอยก็ยังไม่ได้มีการแกะออกเลยนะครับหน้าจอเองนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วเป็นแบบ Advanced Touch Screen นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto มีในส่วนของระบบ Honda Lane Watch นะฮะแล้วก็เวลาที่คุณใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยเขาก็จะมีกล้องรอบคันให้คุณเลือกใช้งานได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับถือว่า Honda เขาแก้จุดอ่อนมาได้ดีมากๆและตรงนี้ยังมีในส่วนของเครื่องเสียงนะครับที่เป็นเครื่องเสียงแบบ Bose Surround Sound System นะหากใครชอบฟังเพลงนะครับคันนี้เป็น Bose Surround Sound System ที่มีลำโพงถึง สิบสอง จุดนะครับรอบตัวรถเลยนะเรียกได้ว่าน้ำเสียงเนี่ยคมชัดลึกนะฮะฟังนี่ก็เพราะแน่นอนนะครับแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นแบบปรับหมุนก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นปรับหมุนแบบดิจิตอลนะครับซึ่งเป็นแอร์ออโต้นะครับมีในส่วนของระบบ Macro กดปุ่มเดียวก็เย็นได้เลยนะเขาจะปรับในส่วนของแรงพัดลมแล้วก็อุณหภูมิให้เย็นที่สุดภายในปุ่มเดียวคำว่า Macro อันนี้ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์อัตโนมัติ E-CVT นะครับก็เรียกได้ว่ามีการหุ้มหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีแดงฐานเกียร์เนี่ยก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาที่ไม่มีรอยเล็บเลยไม่มีรอยแบบรอยข่วนเลยนะเออสภาพสวยใหม่นะครับโหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะครับก็ให้มาถึงสามโหมดด้วยกันก็จะเป็น Sport Normal แล้วก็ Eco Mode นะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮด้วยนะถือว่าจัดเต็มมาในรุ่นนี้แล้วก็แก้จุดอ่อนมาได้ดีมากๆเลยครับมาที่พวงมาลัยกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับก็เป็นหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงซึ่งไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยฉีกขาดนะสภาพใหม่มากๆนะครับแล้วก็มี Paddle Shift ด้วย Multifunction Adaptive Cruise Control รวมถึงระบบความปลอดภัยที่เป็น Honda Sensing นะเอาละครับคุณผู้ชมครับพาชมทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าสภาพสวยใหม่มากๆเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยรุ่นท็อป Option เต็มนะครับพลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะหากใครต้องการใช้งานรถคันนี้ครับก็มั่นใจสบายใจเพราะว่าเขามี warranty เหลือถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยในส่วนของแบตเตอรี่เองก็ยังมี warranty นะครับคุ้มครองถึง สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ service กับ Honda ที่ไหนก็ได้อุปกรณ์ครบนะครับไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ Honda CRV คันนี้นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับ e:HEV รุ่น RS ปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคันนี้นะครับตอนเปิดตัวเคยขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้ ONE two Auto นะครับขายประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง สามแสน บาทเลยนะขอเสนอขายที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับเอาไปเลยครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับหากคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจรถคันนี้นะครับก็รีบติดต่อที่ ONE two Auto โดยด่วนที่เบอร์โทรนี้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า บอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะครับรับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ของเรานะครับสามารถดูได้ที่ Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วันทูออโต้ ดอท คอม ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลนะครับสามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถราคารถปีรถรวมถึงรูปรถที่มีมากกว่า ยี่สิบ รูปต่อคันเลยนะครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถ ONE two Auto ทุกคันนะครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับเราให้ warranty กับคุณลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนนะครับก็มั่นใจสบายใจเป็นลูกค้าของ ONE two Auto ได้เพราะ ONE two Auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
One two auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค